สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกับแม่พวงเนาะจ้ะเนาะ แม่พวงตำแตงมาจ้ะ ตำแตงปลา น้ำปลาแดกบ้านเฮา น้ำดำๆ แม่จ้ะ นี่แม่พวงใส่ปลาแดกเป็นตัวนำเลยจ้ะ เอาไปสีก แล้วก็อันนี้เป็นหมูแดดเดียวเด้อจ้ะเด้อ หมูติดมัน แล้วก็ผักลวกเป็นยอดบักอึแม่จ้ะ แล้วก็ดอกข่าแม่พวงบ่ได้ลวกเด้อค่ะ วันนี้แม่พวงตำแตงนะคะ สูตรอีสานดั้งเดิมใส่ปลาร้าเป็นตัวจ้ะ แล้วก็หมูแดดเดียวค่ะ ผักลวกนี่เป็นยอดฟักทองนะคะ ดอกข่าแม่พวงไม่ลวกค่ะ แม่พวงกินดิบค่ะ มา มาค่ะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับแม่พวงนะจ๊ะเด้อ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ตำแตงนี่เผ็ดกับเผ็ด แซ่บแซ่บ ใส่ปลาแดกเป็นตัวเลย เดี๋ยวตัวน้อยๆ ปลากระดี ปลาขาวแม่จ้ะ แม่พวงกินเป็นตอนกัน <laughs> นัว แต่ว่าเผ็ดขนาดเลย เพิ่นว่าแตงมันแพ้พริกแม่นอีหลี หมูแดดเดียวก็แซ่บๆ น้ำหลายๆ จ้ำน้ำเอา ดอกข่าดิบๆ แซ่บๆ จ้ะ มันสิออกหึ่นๆ นะจ้ะ มันแซ่บ มีข้าวปุ้นเนาะ น้ำหลายๆ จั่งซี้ ยอดบักอึอวบๆ แกงใส่เห็ดละโงกคือแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ยอดบักอึแหม เผ็ดขนาด ยอดฟักทอง เผ็ดนัว แซ่บหลาย ปลาแดกปลาขาวหน่อยนะ นัวๆ พี่น้อง เดี๋ยวบดสิไปซื้อมาไว้อีก เป็นตัวมันแซ่บ น้ำนัวธรรมชาติ ขอโทษด้วยจ้ะ กับข้าวฮ้อนแซ่บ เปิ้นปลูกเองเด้ เพิ่นเก็บมา มันหวานแซ่บๆ ปฏิบัติการแล้วค่ะ เจ็บมือก็เจ็บ อยากสีกปลาแดกก็อยาก นี่ ความนัวอยู่ที่อันนี้ <laughs> สุดยอดเลยจ้ะ ตอนปลาแดก ถ้าแม่กินข้าว ตัวเล็กพวกนี้ร้องละ สุดยอด ไฮไลท์ของงานจ้า <laughs> ปลาแดกนัวๆ แซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตอนปลาแดกเหลือหลายขนาดเลย ปลาแดกปลาขาวจ้ะ ได้เลย เอาข้าวสักหน่อยก่อน ฉีกปลาแดก ถ้ากินแนวกินบ้านเฮากินข้าวได้ได้พี่น้อง คือ 2 วันก่อนที่แม่พวงบองปลาแดกนั่นน่ะ แจ่วปลาแดกน่ะ แซ่บหลาย อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ ไผบ่มักเด้อจ้าเด้อ แม่พวงขอโทษขออภัย ยอดบักอึก็แซ่บๆ เพิ่นเก็บมาใหม่ มันสดไหมจ้ะ โอ้ย ข้าวใหญ่ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเนาะ แม่พวงก็ <coughs> ขอโทษนะคะเด้อ แม่พวงก็มากินสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะเนาะ ตำบักแตงแซ่บๆ จ้ะ ปลาแดกบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ ใส่เป็นตัว สีนัวๆ แล้วก็นี่หมูแดดเดียวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ลวกยอดบักอึ ดอกข่า ดอกข่าสดๆ บ่ได้ลวกจ้ะ นะคะเนาะ วันนี้ตำแตงแม่พวงอร่อยมากเลย ปลาร้าอีสาน แล้วก็แม่พวงใส่เป็นตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็มีผักลวก ยอดฟักทองค่ะ แล้วก็ดอกข่ากินสดๆ ค่ะ อันนี้แตงกวาค่ะ พอตำแล้วมันไม่หมด มันเยอะเกินไปค่ะ นะคะเนาะ วันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แม่พวงนะจ๊ะเนาะ และมาติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะ แม่พวงขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่พวงนะจ๊ะเนาะ จะใดก็ขอฝากช่องนั้นนำเด้อจ้าเด้อ แม่พวงจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ